ผมกลัวเพราะอะไรรู้ไหมครับ 1219 เขาจะตั้งผู้ตรวจคนเดียวหรือหลายคนให้ไปตรวจ การของบริษัทเพื่อทำรายงานยื่นต่อรัฐบาลก็ได้
โอ้โห
ตายเลยครับ
เรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขยายผลไงครับว่าผม
ค่ะ
เสียภาษีไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งเรื่องไปสรรพากร
ไม่ถูกต้องใช่ อืม
คุณสิลงทุน 20% อยู่สักประมาณสมมติว่าทุนจดทะเบียนล้านหนึ่งอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
200,000 คุณสิเอาไป
200,000
300,000 นะยุตินะ
ค่ะ
คุณสิก็จะอะไรครับ
ก็
ก็จะรักผมต่อถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่โกรธไม่เกลียดกันอีกต่อไปละถูกไหม
ไม่โกรธค่ะ รับเงินก็จบ
อันนี้ก็คือคุณสิก็กำไรด้วยนะ
ค่ะใช่
แล้วมีความสุขไหม
มีความสุขค่ะใช่
มีใช่ไหมโอเคก็กำไรมันกำไรกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย วกกลับเข้าไปที่1216ครับ
ค่ะ
1216เห็นไหมครับข้างบนครับป้ายลูกศรครับ 1216กรรมการก็ดีลูกจ้างและตัวแทนของบริษัทก็ดีจำต้องส่งสรรพสมุดก็คือสมุดบัญชีทั้งหมดแหละครับ
ข้างบนข้างบน ค่ะ
และเอกสารทั้งปวง เห็นไหมครับเอกสารทั้งปวงซึ่งตนเก็บรักษาหรืออยู่ในอำนาจแห่งตนนั้นให้แก่ผู้ตรวจเห็นไหม
อืม
วรรคต่อมาครับ ผู้ตรวจคนหนึ่งคนใดจะให้กรรมการลูกจ้างและตัวแทนของบริษัทสาบานตัวแล้วสอบถาม
อืม
คำให้การในเรื่องอันเนื่องด้วยการงานของบริษัทนั้นก็ได้ เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
ค่ะใช่
มีพิธีรีตองด้วยนะครับสาบานตัวด้วยนะครับมาตรา1217ครับ1217 ครับ
ค่ะ สาบานตนด้วย เจ็ด
ผู้ตรวจต้องทำรายงานยื่นและรายงานนั้นจะเขียนหรือตีพิมพ์สุดแต่รัฐมนตรีเจ้าหน้าที่จะบัญชาสำเนารายงานนั้นให้รัฐมนตรีส่งไปยังสำนักงานบริษัทซึ่งได้จดทะเบียนไว้
อืม
กับทั้งส่งแก่ผู้ถือหุ้น ก็คือคุณสิที่ไปทำเรื่องขอให้ตรวจเห็นไหม
ค่ะ ใช่
มาตรา1218ครับค่าใช้สอยในการตรวจเช่นนี้ผู้ยื่นเรื่องราวขอให้ตรวจต้องใช้ทั้งสิ้นคุณสิออก
ค่ะ
ประมาณสักหลายหมื่นนะครับขีดซะ50,000เว้นแต่ถ้าบริษัทในคราวประชุมใหญ่ครั้งแรกเมื่อตรวจสำเร็จลงแล้ว
ค่ะ
ได้ยินยอมว่าจะจ่ายจากสินทรัพย์ของบริษัทนั้น
อืม
เพราะนั้นจุดเนี้ย1218เนี่ยนะครับคือหัวใจว่าถ้าเราจะถือหุ้นบริษัทไหนแล้วเราเป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ ค่ะ
20% เราจะต้องอะไรครับร้องขอ นะครับร้องขอว่า ให้มันมีไอ้ข้อบังคับ จดทะเบียนเอาไว้ ว่าด้วยการตรวจกิจการงานของบริษัทตั้งแต่ตอนต้นตั้งบริษัทเลย
ค่ะ อืม
ระบุข้อความว่า ถ้าผู้ถือหุ้นจะใช้สิทธิ์ตรวจกิจการงานของบริษัทตามมาตรานี้
ค่ะ
นะครับก็ให้เป็นเงินที่บริษัทจะต้องอะไรครับจ่ายให้
จ่ายให้
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลงทุนเวลาจะร่วมลงทุนกับใครต้องอะไรครับต้องนึกถึงข้อนี้ด้วย
อืม ต้อง ใช่
ถ้าเกิดว่าเราลง 20% ใช่ไหมครับเราก็อะไรครับให้เขาเนี่ยเขียนข้อความนี้เอาไว้ในการประชุมใหญ่คราวแรก
ค่ะ ระบุข้อความใช่ ค่ะ
นะครับตรงนี้มันอยู่ตอนจดทะเบียนตั้งบริษัท
อืม
หรือจะใส่ลงไปในข้อบังคับของบริษัทเลยก็ไม่ผิด
ค่ะอ๋อ
นะครับใส่เข้าไปเลย
ค่ะ
คราวนี้ก็อะไรครับตรวจกันเพลินเลย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะเราไม่เสียเงินถูกไหมเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์มาก
ใช่ค่ะ
กลับไปที่หน้าตะกี้นี้ครับเนี่ยครับ จำ1215ให้ดีแล้วก็จำ1ใน5จำ1ใน5จำ 20% ให้ดี
ค่ะ 20%
ลงทุนในบริษัท 20% ไม่ได้อย่าลงทุน
ค่ะ
นะครับห้ามลงทุนเด็ดขาดเพราะลงทุนแล้ว ผู้ถือหุ้นใหญ่จะมองข้ามหัว
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ก็คลิปนี้ จบแค่นี้ครับ